สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเจียร์ไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น GWS 18v-10 ตัวนี้นะครับจะใช้แบตเตอรี่ขนาด 18 โวลต์นะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ จะมีแหวนรองล่างแล้วก็แหวนล็อกนะครับ ตัวถอดใบ มือจับ กาดบังใบ ใบคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะครับ brushless motor คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ จะมีประสิทธิภาพที่สูงยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้สเปคของเครื่องนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 18 โวลต์ ความเร็วรอบอยู่ที่ 9,000 รอบต่อนาที ตัวนี้ใส่ใบตัดใบเจียได้ขนาด 100 มิลนะครับ หรือว่า 4 นิ้ว แกนน็อตนะครับคือ M10 นะครับ แกนน็อตตัวนี้นะครับคือน็อต M10 นะครับ เวลาเราถอดใบนะครับ เราก็ต้องกดปุ่มแดงตัวนี้นะครับ เพื่อใช้ในการล็อก สวิตช์ on off จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่กาดบังใบ เราต้องกดตัวนี้นะครับ เพื่อใช้ในการใส่กาดบังใบ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเครื่องให้ดู แบตเตอรี่จะใช้กับแบตเตอรี่ของ Bosch ได้นะครับ ได้ทุกรุ่นนะครับ 18 โวลต์ นะครับตัวเครื่องเสียงนิ่ง ตัดถนัดมือครับ ตัวเครื่องมีขนาดเล็ก เดี๋ยวปิดอีกรอบนึงแล้วเปิดใหม่ เนี่ยครับ ยังไง โอเค โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ